แจ้งข่าวด่วนพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศล่าสุดด่วนที่สุดเลยนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ประกาศเขตภัยพิบัติพี่น้องประชาชนเลี่ยงพื้นที่เสี่ยงค่ะคุณผู้ชมเพจไทยคู่ฟ้าออกมาประชาสัมพันธ์นะคะผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ประกาศเขตภัยพิบัติเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ลงนามเป็นที่เรียบร้อยแล้วเตือนพี่น้องประชาชนในพื้นที่เสี่ยงค่ะศูนย์เฉพาะกิจบริหารสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยและก็กัมพูชาสบทกเผยนายชำนาญชื่นตาผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ค่ะได้ลงนามประกาศนะคะเขตภัยพิบัติจังหวัดสุรินทร์เป็นจังหวัดแรกนะคะเนื่องจากว่าสถานการณ์ชายแดนไทยแล้วก็กัมพูชามีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะบริเวณชายแดนอำเภอบัวเชษอำเภอสังขะอำเภอกาบเชิงและอำเภอดงลักค่ะคุณผู้ชมอาจส่งผลกระทบต่อสถานที่สำคัญจึงฝากเตือนพี่น้องประชาชนนะคะอย่าเข้าไปในพื้นที่ที่เสี่ยงนะคะและอยู่ในรัศมีในพื้นที่ที่เสี่ยงนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรจากชายแดนและหลีกเลี่ยงนะคะการอยู่ในสถานที่เป็นหน่วยงานสำคัญอาจจะได้รับการโจมตีได้ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลโรงเรียนห้างสรรพสินค้านะคะร้านสะดวกซื้อนั่นเองค่ะคุณผู้ชมและก็ชุมชนที่หนาแน่นฝากเตือนพี่น้องประชาชนรวมไปถึงในส่วนของพี่น้องประชาชนในการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารแล้วก็อินฟลูเอนเซอร์ต่างๆอย่าแชร์ข้อมูลที่เป็นความสำคัญทางราชการนั่นเองค่ะเตือนพี่น้องประชาชนแล้วนะคะคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ